สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดช่อง YouTube นะครับ แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรนะสองตัวบนตรงๆเป็นสูตรใหม่ สองชุดตรง นะครับสองชุดตรงผมย้อนให้ดูสี่งวดแต่สูตรนี้จะเดินประมาณ ห้าหก งวดนะครับ สมาชิกท่านไหนที่ชอบสูตรประเภทนี้นะครับแบบเสียวๆนะครับสมาชิกนะตรงๆนะครับไม่ต้องกลับตามสูตรนะอันนี้ผมพูดตามสูตรนะครับมีวิธีคิด มีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะ ก็เข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยใครที่ชอบสูตรประเภทนี้นะครับ สูตรหลักสิบ บนนะตัวเดียวนะครับหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ จับคู่ชุดในแต่ละงวดก็จะได้สองคู่ชุดแบบนี้ นะครับเดินมา ประมาณหกงวดฮะสมาชิกนะแต่ผมย้อนให้ดูแค่สี่งวดนะครับเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วช่วงท้ายสมาชิกก็ลองไปย้อนดูนะครับจะได้ตาม ที่ผมนะครับคิดคำนวณนี้หรือเปล่า นะครับอ่ะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทอน ด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวช่วงกลางๆคลิปนะครับผมมีเรื่องมานะครับประจานอีกนะสมาชิกนะนะครับ ก็ดูให้มันจบนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับใครที่ติดตาม ช่อง YouTube ของแอดทอนอยู่นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาชี้แจงกับสมาชิกนะครับ อ่ะ ก็ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิก นะครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะถูกผิดกลับขอโทษขออภัยนะว่ากันไปตามสูตรนะครับ เอามาดูให้สมาชิกนะมาดูนะสูตรที่หนึ่งนะครับ ไอ้งวดที่หนึ่งนะสูตรหลักสิบบนนะได้เลขสี่ฮะหลักหน่วยบนได้ห้ากับหกนะครับ จับคู่ชุดฮะได้สี่ห้าสี่หกผลออกสี่สี่หกนะครับก็ สิบบนมาที่เลขสี่หน่วยบนมาที่เลขหก นะครับ ก็เข้าที่สี่หกชุดนี้ นะครับที่สิบหน่วยบนนะครับ ถูกงวดที่หนึ่ง เอาเฉพาะคนที่ชอบนะครับ คนที่บอก <coughs> สูตรแม่นหลังห้อยออกหรืออะไรก็เป็นสูตรทิปสูตรอะไรก็ว่าไปก็ นะไม่ต้องใส่ใจนะสมาชิกนะเอาเฉพาะคนที่ชอบสูตรคนที่ชอบคิดชอบคำนวณนะคนที่ชอบตัวเลขนะครับก็แคปสูตรไว้ก็แล้วกันนะครับ เอาตอนงวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรที่หนึ่งอ่าสูตรหลักสิบบนได้เลขห้าหลักหน่วยบนได้หนึ่งกับสองฮะจับคู่ชุดได้สองคู่ชุดตรงนะฮะก็จะได้ห้าหนึ่งห้าสองนะผลออกเก้าห้าหนึ่ง ผมพูดเร็วยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะปรับแล้วฮะปรับพยายามไม่ให้มันพูดเร็วมันก็ยังพูดเร็วอีกนะ <laughs> มันติดตัวมันแต่กำเนิดนะ <laughs> เรื่องพูดเร็วเนี่ยนะครับ นะครับก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อสมาชิกใครฟัง ฟังผมพูดไม่ทันนะครับ ถึงงวดที่สองนะครับ อ่ะมาต่องวดที่สามมางวดที่สาม สูตรสิบบนได้เลขเก้าตัวเดียวหน่วยบนได้เก้ากับศูนย์จับคู่ชุดได้เก้าเก้ากับเก้าศูนย์นะพอดอกเก้าเก้าศูนย์นะครับ ก็ อ่ะสิบบนฮะมาที่เลขเก้าครับ หน่วยบนมาที่เลขศูนย์นะ เอาวันนี้มาครบเลยนะฮะเก้าเก้าศูนย์อ่ะตัวนี้แถมเป็นคู่โต๊ด แต่เอาเฉพาะสิบ หน่วยบนก็คือเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะได้เวลานะครับเรื่องที่ผมจะมาให้สมาชิกดูเหมือนเดิมฮะสมาชิกนะ นะครับมาประจานกันอีกนะครับเอางี้ฮะ ใครที่ติดตามผมนะฮะอยากร่วมด้วยช่วยกันกับผมก็คือหมายความว่า คลิป คลิปที่ผมลงในช่องแอดทอนนักคำนวณนี้นะครับ ใครที่ติดตามผมอยากช่วยผม นะครับเพราะว่าผมเป็นคนคิดคนคำนวณผมปวดสมองผมปวดหัวกว่าจะได้สูตรแต่ละสูตรมานะครับใครอยากช่วยผมนะครับนี่ฮะ ดูฮะสมาชิก ดูนะครับนี่ฮะ ไอ้นี่ฮะ สูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยเพจสำรองไอ้นี้นะฮะสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยอันเนี้ย ตามที่อาจารย์ตุ้ยคนไฟบินแจ้งมาแกบอกว่ามันไม่ใช่ท่านแต่ไอ้เพจเนี้ยมันเอารูปของท่าน ไปไปทำหน้าปกเพจของมัน อันนี้คือตามที่ผม ตามที่อาจารย์ตุ้ยชี้แจงมานะครับไม่ใช่เพจของแก ไอเนี้ย นะครับอันนี้ก็ชื่อเพจนะชื่อเพจชื่อเพจสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยคนไฟบิน นี่ฮะ เมื่อวานนี้ผมลงสูตรนี้ นะครับไป เห็นไหมฮะสูตรเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นของผมเนี่ยแอดทอน นะครับ มันเป็นชื่อของผมนี่ผมเขียนนี่กำกับไว้อยู่แต่ไอ้เพจเนี้ยไอ้เพจเนี้ยเนี่ยชื่อเพจเนี้ย มันมาดูดคลิปผมไปจากช่อง YouTube นี่แหละ นะ นะครับมันไปดูดคลิปผมไปเนี่ยอันนี้คือช่องใหญ่ของผมเลยนะมันมันดูดทั้งช่องทั้งช่องอันนี้คือช่องแอดทอนนักคำนวณใช่ไหมเนี่ยมันดูดไปเมื่อวานนี้อันนี้มันไปดูดช่องแอดทอนตำราพารวยนะช่องใหญ่ของผมไปด้วยเนี่ยสูตรหน่วยบนนะครับ ทั้งสองช่องฮะมันดูดไปไอ้ไอ้ไอ้เพจเนี่ยนะที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี่นี่ก็ เดี๋ยวผมลงนี้ไอ้เพจเนี่ยมันก็จะดูดคลิปผมไป ลงเหมือนเดิมฮะ นะครับ ผมแจ้งผมทักแชทไปหามันนะมันมันบล็อกผมนะ ผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปแจ้งตำรวจนะไอเพจนี้นะเดี๋ยวเจอกันฮะ นะครับยังไม่เข็ดใช่ไหมเดี๋ยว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 ผมจะ เอาผมเอาจริงฮะนะครับเดี๋ยวต่อไปผมเอาจริงไอเพจเนี้ยเดี๋ยวเจอกันฮะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันหมายหมายศาลหมายเรียกนะครับไม่มียอมความนะเพจคุณถ้าคุณยังไม่เลิกดูดคลิปผมนี่อีกเพจหนึ่ง หมายเอกเลขเด็ดนาคานี่คือเลขเด็ดลอตเตอรี่ออนไลน์ไอ้นี้เพจนี้อีกเพจหนึ่งนี่ฮะดูดคลิปผมไปเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ มันดูดคลิปผมไป นะครับมีสองเพจนี้หลักๆที่ดูดคลิปผมไปนะดูไว้เลยฮะ ถ้าไอ้เพจนี้ นะครับมันมีสูตร ดูดคลิปผมไปนี้ นะครับช่วยกดรายงานกดไลค์ไปด้วยนะครับผมแจ้งเตือนสองเพจนี้ไว้ก่อนนะครับอันนี้เพจหนึ่งฮะถ้าคุณยังไม่ดูด ไม่หยุดดูดคลิปผมไปนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเอาจริง นะผมเอาจริงนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันที่ศาลหรือเจอกันที่ อ่าเดี๋ยวมันจะมีหมายหมายไป นะครับผมรู้ว่าคุณเพจของคุณอยู่ที่ไหน นะครับเดี๋ยวให้ตำรวจจัดการนะ นะสองเพจนี้นะถ้ายังไม่หยุดแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับสมาชิกท่านไหนที่เจอก็จัดการให้ด้วยนะครับอ่ะแจ้งเตือนไปเรียบร้อยยาวๆเลยนะครับอ่ะโทษทีนะสมาชิกนะเพราะผม นะครับมันเหลือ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 อดอันนี้ผมแจ้งผมแจ้งไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอกัน นะครับถ้ายังไม่หยุดดูดคลิปผมนะครับเอามาต่อกันฮะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบบนได้เลขเก้าฮะ หลักหน่วยบนนะครับได้เจ็ดกับแปดนะครับจับคู่ได้สองคู่ชุดนะฮะเก้าเจ็ดกับเก้าแปดนะครับผลออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ก็นี่ฮะเก้า กับเจ็ดเดี๋ยวมันก็จะมาดูดเหมือนเดิมฮะสมาชิกนะผมลงปั๊บ แล้วมันก็จะมาดูดนะครับฉะนั้นใครเจอนะครับมันก็คือเพจปลอมนั่นเองที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเพจปลอมนะสมาชิกนะไม่ใช่เพจของผมนะครับ เพจของผมคือเพจเดียวก็คือแอดทอน ตำราพารวยแฟนเพจเท่านั้นนอกนั้นมันไม่ใช่นะครับมันมาดูคลิปผมไปนะครับ อ่ะถูกครับเอางวดที่จะถึงนี้นะครับไปดูฮะได้เลขตัวไหน อ่ะสิบ หน่วยบนตรงๆนะครับอันนี้สิบบนนะครับตัวเดียวเอามาดูวิธีทำฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบ อ่าบวกหลักสิบสามอ่าบวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก หนึ่งคงที่เอาบวกกันดูฮะห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกหนึ่งลงท้ายเลขสี่ สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ อ่าศูนย์บวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอ่าหลักสิบบนได้เลขหนึ่งฮะ ผมเห็นหลายท่านดับหนึ่งหลักสิบบนอ่ะไม่เป็นไรฮะตามสูตรผมชอบตัวนี้ นะครับก็คือเลขหนึ่งตามสูตรนะฮะเอามาดูหลักหน่วยบนนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัววิธีทำฮะนำหน่วยบนหนึ่งครั้งมาบวกสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งมาบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่เอาบวกกันดูฮะเจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสาม สามบวกหกลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขหกฮะหกบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขเจ็ดฮะหน่วยบนหกกับเจ็ดฮะสิบบนหนึ่งอ่าจับคู่ชุดได้สองคู่ชุดอันนี้ก็คือสูตรนะครับอ่ะ ไปฮะตอนนี้ <coughs> จับคู่นะครับ สิบบนนะหนึ่งตัวเดียวหน่วยบนนะครับหกกับเจ็ดนะจับคู่ นะครับ จับคู่นะครับก็จะได้ นะครับสองคู่นะครับก็คือ หนึ่ง หกกับหนึ่งเจ็ดอ่ะใครชอบหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะสมาชิกนะอ่ะ งวดประจำวันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกหกอ่ะตามนี้เลยนะสมาชิกนะอย่าลืมนะครับสมาชิกนะไอเพจปลอมสองเพจนะครับ ฝาก ด้วยก็แล้วกันจัดการให้หน่อยนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ